หนึ่งทุ่มนะครับกำลังรอลมกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นว่าวจุฬาสามส่วนทรงโคราชทั้งหมดนะครับ ที่เขาแข่งขันนะครับตาดวง
ครับ
รีวิวให้ดูทีละตัวดู เอาเอาตัวนี้ก่อนนี่
รีวิว
เอาหนึ่งก่อนไป
ตัวนี้เนาะ
มาจากบันไหน ทรงบันไหน
ตัวนี้ ตัวนี้ทรง
จระเข้หิน
จระเข้หิน
นี่
เอ่อ ตำบลหินโคน
อืม
นี่
สามส่วนจระเข้หินครับตัวนี้
สาม สามส่วนจระเข้หิน
สามส่วนจระเข้หิน อ่า ตามสูตร
ปึ๊กเข้า อืม ปึ๊กเข้าไป
<laughs> เป็นไง
โอเค จระเข้หิน
อืม จระเข้หิน
บี สี่ เบอร์สี่นะครับ
บีซีเอา เอาอีเหลืองด้วย
อีเหลือง
อีเหลือง โอ้อีเหลืองนี่ว่าวบ้านน้องโอบ
อีเหลืองน้องประโอบนะครับ
อีเหลืองบ้านน้องปะโอบ พาลุ่มตัวเดียวดา ว้าดู
ไม่ธรรมดา
ดู ดู สายแบกของแท้ เป็นไง
ไม่ธรรมดานะครับ
กินน้ำมันประมาณสามก้อน
ประมาณกิโลหนึ่ง
ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ เป็นไง สูตรสูตรน้องโอบ
เบอร์อะไรเนี่ย
สูตรน้องโอบ
เบอร์เจ็ดไหม
เบอร์ เบอร์เจ็ด บีเจ็ดบีเจ็ด
เออเบอร์เจ็ดบีเจ็ด
นะครับ
เบอร์เจ็ด
อ่า สายแบก สายแบก
น้องประโอบนะครับ
เอาเอา เอาว่าวเจ้าถิ่นเขาหน่อยดู เขามายืนมองดูแล้วเนี่ยไม่พูดถึงว่าวเขาเลยทั้งว่า
เจ้าถิ่นอยู่ไหนเจ้าถิ่น อ๋อ เจ้าถิ่นอยู่นี่ไง
อ่าว่าวเจ้าถิ่น
เนี่ย บี สองโคกพระ
บาท อันนี้
บีสองโคกพระ
บีสองโคกพระ สนูสายลั่น ตัวนี้แหละครับ ที่แกว่งสนูยังดังกว่าเขากูเองเลยนะครับ
รอชมคลิปนะครับ
รอชมได้เลยรอชมได้เลย
อาจอาจจะมีไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดไหมจาน
เดี๋ยวดูก่อน
โอเค
<laughs> โอเค ตัว ตัวหลัง เอาตัวหลัง เอา
ตัวหลัง
ตัวนี้ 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 เอา ไล่ไป
ตัวนี้
ตัวนี้
บันตูม
ตัวนี้บันตูม
เบอร์แปด
ตัวนี้บันตูมเบอร์แปด บันตูมนี่มาสองตัวนะครับ บันตูมนี่มาสองตัวนะ แต่ว่าเห็นลองวิ่งแล้วนะจะต้อง คือจะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไก่ถอยแล้วตัวนี้ เอาเรื่องอยู่นะครับ
<laughs>
ไป ตัวต่อไปนะครับ ใครชอบตัวไหนก็กดหัวใจมาเด้อนะครับ
เออ
เขาจะได้รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ
ตัวนี้ โอเค
อ่า
ตัวนี้กับ บันตูมหมู่แปด
อืม
เบอร์สอง
ว่าวจังหวัดอื่นเขาไฟเบิกการ์ดใช่ไหม ดูว่าวบ้านเองดู ดูเสริมหัวตะกอน นี่ ดู
ดูดูดู
เฮ้ยดู ของแท้
โคราชสามส่วนของแท้
<laughs> โคราชสามส่วนของแท้ อ่า ตัวนี้
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป ตัวต่อไปนี่มาจาก
บี สามละลมนะครับ
บ้านละลมเนี่ย
บันละลม
บ้านละลม ตัวนี้ก็ทรงงามนะเนาะตาเนาะ
ทรงสวย โครง
ตัวนี้ทรงสวยเลยนะครับแต่
โครงโครงสะอาด
ทรงสะอาดดีนะครับงาน
โครงโครง โครงสะอาด
โครงสะอาดงานเนียนนะครับ ดูสักก่อนนะครับ ไม่มีเสริม
เด็กมสามเลย
จุดไหน เด็กมหนึ่งไม่ใช่นี่ตา
นี่นะ
ใช่ เด็กมหนึ่งนะ
โอ้โห มหนึ่งทำ
ไม่ธรรมดานะครับ บอกตัวนี้บอกเลยนะครับ
ใช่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 
แต่ก็อย่าดูแค่รูปทรงครับ เดี๋ยวจะเจอลม ลมลมบ่า
เดี๋ยว อืมอืม
บ้านโคกผาอีกนะครับ
อ่าใช่ใช่ เดี๋ยววัดกันอีก
โดนไปแล้วกลางวันโดนแล้วนะครับ บอกตัวนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยววัดกันอีกที
เดี๋ยววัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่า อย่าตัดสินกันแค่โครงนะครับ
โอเค
อ่า ตัวนี้ละ
ตัวนี้
ว่าวน้องโยยใช่ไหมนี่
ใช่หนองตะโยยโคจสาร
ว่าวน้องตาโยยโคจสาร
โอเค
หน่อยก็เขาหรือเปล่านี่น่าจะเม็ดยีนะนี่ดูทรงแล้ว
ก็ได้นะกิโลหนึ่ง
เออก็นักอยู่นะครับ
อือหือ
อืม
บี ห้าเบอร์ห้าหนองตะโยย
บี ห้าบีห้าอ่าปีกทรงประมาณนี้นะครับแต่หน่อยก็เขาเนาะเฮ้ยประมาณตัวนี้
เด็ก ใช่ใช่ใช่
ประมาณตัวนี้นะครับประมาณตัวนี้นะ
ประมาณนี้ นั่นแหละนั่น
โอเคต่อไปนะครับ อันนี้ว่าว
อันนี้
เจ้าภาพนะครับ
เจ้าภาพร่วมโคกพระหนองตะโยย
อ่าอันนี้ว่าวซุ้มหัวนอนหนองนะครับ
โอเค
ความหวังของผมนี่แหละนะครับว่าวตัวนี้
ก็มีนิดนึง
มีนิดนึงนะครับ
หนึ่งกิโล
อืม โอเคนะครับ ชอบตัวไหนกดหัวใจมาเด้อนะครับเขาจะได้เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ
เดี๋ยวลิงไหนมึง